สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน 12 นักษัตร ปี 2564 ปีมะโรง คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีมะโรง ตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีมะโรง เดือนกรกฎาคม การงานกำลังจะโชคดีได้รับเงินหรือมีรายได้พิเศษนะคะ ปัญหาความยุ่งยากต่างๆจะถูกแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวไปได้นะคะ คนที่คิดร้ายมักจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ แต่ให้ระวังการเป็นคนที่ตรงเกินไป หรือเป็นคนพูดขวานผ่าซากนะคะ จะนำปัญหาความเดือดร้อนมาให้นะคะ แต่หน้าที่การงานของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มีความราบรื่นมากกว่าเก่านะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการทำงานนะคะ ให้รอบคอบนะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงินค่ะ ในช่วงนี้คุณจะมีเหตุที่เสียเงินใช้เงินมากนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ ปัญหาที่เกิดจากบุตรบริวาร คนใกล้ชิด คนในครอบครัว มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังจะมีปัญหาการเงินติดขัดนะคะ หากลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะ ที่จะเสียหายหรือขาดทุนได้เป็นส่วนมากนะคะ จะทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับใครก็ให้ระวังนะคะ ยังไงก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ อย่าฟุ่มเฟือยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ต่อไปมาดูด้านความรักค่ะ ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวนะคะ ถึงแม้การงานจะเหน็ดเหนื่อย แต่ความรักความผูกพันในครอบครัวจะดีขึ้นนะคะ อย่าใช้ความเครียดความกดดันเข้ามาเป็นตัวทำลายสถาบันครอบครัวของคุณนะคะ เอาเวลาคุณทำงานความเครียดก็ให้ปล่อยให้วางนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็อย่าเอาความเครียดในเรื่องที่ทำงานมาลงที่บ้านนะคะ ต่อไปมาดูด้านสุขภาพค่ะ ให้ระวังจะเจ็บป่วย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นกระดูกต่างๆนะคะ แต่ยังคงไม่เป็นโรคร้ายแรงนะคะ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมากมายนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง ให้คุณไปทำบุญบริจาคอุปกรณ์การแพทย์นะคะ หรือเครื่องมือแพทย์ทำบุญกับสัตว์ป่วยหรือสัตว์พิการนะคะ ปล่อยปลาปล่อยนกนะคะ หรือบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ค่ะในส่วนของ ปีมะโรงเดือนกรกฎาคมก็มีเพียงเท่านี้นะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ